มากอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างสำหรับอาการเจ็บป่วยของเรา
ใช่ คือก็เป็นเป็นไข้หน้าขาครับก็เลยได้ผ่าตัดแต่งเย็บเข้านิดนึงครับแล้วก็แล้วก็พยายามทำกายภาพหรือว่าทำอะไรที่มันสามารถกลับมาเดินได้ ทุกวันนี้ก็คือคือพัฒนาการก้าวกระโดดเลยที่หมอมองว่า เฮ้ยในในนี้คือ คือคือทุกทุกอย่างเป็นในทางเกิดเหตุทุกอย่าง มองหาได้มากกว่าองศาที่กำหนดไว้หรือว่าการเดิน ได้
เราคิดไหมว่ามันจะต้องมาถึงนะโอ้ต้องมาผ่าตัดต้องอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
รู้หรอครั้งเนี้ย คือผ่าครั้งเนี้ยคือครั้งแรกที่ที่ผม ไป
ก็คือการพักฟื้น
ไม่เคยนอนโรงพยาบาล ตั้งแต่เกิดมาครับแล้วก็ นี่คือครั้งแรกที่ผมได้เจาะตัด และเป็นครั้งแรกที่ที่ได้ผ่า
ผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยเลย
คือทุกอย่างมันแบบ ยิ่งใหญ่ ใช่
ตอนนั้นตกใจไหมหรือว่าพอเขาพอหมอบอกว่ามันต้องถึงขั้นผ่าตัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องทำรักษาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตกใจแต่ว่าคือจริงๆแล้วเราเราไปหาหมอไปหาหมอไปครั้งนึงแล้วแล้วมันก็จะเป็นตามขั้นตอนคือการ ดูอาการว่ากายภาพมันดีขึ้นหรือเปล่าแล้วมันไม่ได้ดีแล้วก็ พอพอผ่าไม่ได้ แล้วแล้วมีครั้งนึงที่แบบ ที่มันพลิกพลิกไปอ่ะก็เลยเข้าเข้าโรงพยาบาลไป เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็ก็ได้รู้วันนั้นเลยว่าว่ามีไข้หน้าขาแล้ว แล้วหมอก็บอกว่าควรจะผ่าตัด ก็เลยผ่า ก็มันมันมันไม่มีเวลาให้ให้แบบเล่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อ ไม่มีอะไรได้คิดเลย ก็คือหมอบอกว่าเธอควรจะต้องผ่าตัดเลยต้องอะไรอย่างนี้เลย
เขาบอกว่าให้เร็วที่สุดแต่ผมก็ไม่คิดว่าจะเร็วแบบนี้ครับ
คือนั้นเลยทีนี้มันระยะเวลาเหรอในการพักฟื้นหรือระยะเวลาที่เราจะกลับมาใช้งานได้ปกติอย่างเงี้ยหมอเขาแจ้งไหม
ครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดตอนนี้สามารถสามารถเดินได้แล้วโดยโดยแบบหมอหมอบอกว่าไม่ต้องใช้ไม้แล้วแต่ว่าเวลาที่ผมเยอะเราใส่ ตอนนี้เราใส่แล้วก็สามารถเดินได้แล้วประมาณ หนึ่งเดือนสองเดือนก็คือสามารถเดินแบบปกติ สี่เดือนเนี่ยวิ่งได้กระโดดได้แต่ว่า แต่ว่าคือหมอประเมินแล้วน่าจะสามน่าจะน่าน้อยกว่าสามเดือน
มันกระทบกับกับงานไหมบางงานแบบบางงานเราอาจจะต้องแบบโชว์ร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันก็คือแบบอาจจะยังไม่ได้เต็มที่อะไรเงี้ย
โชคดีโชคดีที่ยังไม่ได้มีงานที่จะต้องเต้นหรือว่าต้องต้องกระโดด กระทบเรื่องไม่ได้เล่นกีฬา
ของชอบเนาะ
ก็ก็เป็นเพราะว่า
อันนี้หมอหมอเขาสั่งห้ามบอกว่าต้องงดไปก่อนกี่เดือนหรือว่าต้อง
งดเลยครับงดเล่นกีฬาน่าจะได้ประมาณสี่เดือน
สี่เดือนอีกครั้ง
ใช่ครับ
ทีนี้เราต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้นไหมถ้าแบบสมมติว่าเรากลับมาเล่นได้แต่ว่ากลัวมันจะพลาดอีกไหมอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ครับคือ จะระวังคือผมมันระวัง เล่นก็เล่นเต็มที่ในของของ กีฬาแล้วก็นักกีฬาแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็น นักกีฬามืออาชีพอะไร ถ้าเกิด กายภาพแล้วก็แข็งแรงมันจะ ให้แข็งแรง มันมีท่าเองครับก็
มันแบบมันยังแบบเอ๊ะไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าทำมันจะอันตรายไหมอะไรแบบนี้
หมายถึงระแวง
ระแวง
ผมว่าต้องมีระแวงบ้างแต่ว่าเราก็ต้องแบบก้าวผ่านให้ได้ในในความ ในความระแวงนั้น ผมว่าช่วงแรกที่หัดเรื่องวิ่งก็อาจจะไม่กล้าลงน้ำหนักแต่ว่าก็ต้องทำให้ได้
แล้วเพื่อนว่าไงบ้างเพื่อนให้กำลังใจยังไงบ้างเพื่อน
เพื่อนเหรอเพื่อนเหรอ
ที่เห็นที่
เออเออ
เอ อ
เรายอมตอนค่ำอ่ะ
เออยังไงบ้างให้กำลังใจยังไงบ้าง
เมื่อวานเขาก็เพิ่งเพิ่งถามไปเขา
น้องมวย
ไปเตะบอลนี่แหละ เขาก็เขาก็ถามเขาก็ถามอาการเขาก็ถามวิธีการรักษายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แล้วก็น่าจะเป็นบทเรียนให้ใครหลายๆคนที่รู้จักผมไประวังตัวเองในท่าที่แบบ เออ
พลาดได้อะ
ก็คือได้ได้ได้บทเรียนที่ว่าเรียนรู้ที่ว่าการเล่นท่าแบบพลิกตัวอย่างเงี้ย อาจจะเกิดอันตรายกับตัวเอง แต่ว่าก็เรียนสติ หายมาก็เลย
อันนี้ขนาดเราวอร์ม อันนี้ขนาดเราวอร์มร่างกายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แต่ว่าตอนนี้ก็ดูแลกันแล้วกันเพราะว่าคนอาจจะไป
เขาแค่ไม่ อักเสบเฉยๆแต่ว่าข้อเท้าพลิก
แต่ว่า
เอ็นขาด
โอเคนะ
ขอบคุณมากๆเลยครับที่ ตั้งแต่ ตั้งแต่รู้รู้ข่าวตั้งแต่ประกาศออกไปก็แบบส่งกำลังใจมาให้เยอะมากๆทั้งใน ยิมทั้งใน มีพลังในการกายภาพในการกลับมาให้ได้ผมจะกลับมาให้ได้แน่นอนให้เร็วมากๆพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็วิ่งแน่นอน พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อาจจะเร็ว